เมื่อชายฉกรรจ์ทั้งสามอยากเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังจึงต้องการอะไรที่ท้าทายเลยไปสถานที่ร้างเพื่อเป็นคลิป เขาทั้งสามจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ ไปดูดีกว่า ไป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 ดูได้ละ ไป เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Hippoo Gaming นะครับ กับเกม Content อะไรนะ
Content Creator
Warning
อ่า Content Warning Creator อะไรวะนะ
ไม่ใช่ ของเทง
<laughs> คองเค้งอ่ะ เอาละครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับโจเซฟนะครับ กับไอเซลนะครับ ซึ่งโจเซฟก็จะเป็นตัวหน้าเงินสีชมพูนั่นเองนะครับ กับเซลจะเป็นตัวสีฟ้านะครับ ซึ่งมันสองคนไม่ใช่คนนะฮะ มันน่าจะเกิดเป็นแมงมุม ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เพลงสไปเดอร์แมนวะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอถือไฟฉายแล้วกันไม่ถือกล้อง
กูเองถือกล้องอ่ะ เกมนี้ <coughs> โอ้ย โอ้ตายตายตาย ไอ้นี่ก็เป็นเหี้ยเลย
ทำอะไรเหมือนเด็ก ทำ
เออ ไม่ทำอะไรเหมือนเด็กวะ ใช่ไหมไอ้เซฟ
อืม
ไปเลยไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะไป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 กันดีกว่า คนยังเข้าไม่ครบเลย อ๋อ มันยังไม่ได้ปิดประตู จะไปยังไงล่ะ อ่าฮะ let's go เอ้า อย่าให้มีครั้งที่สอง นะ อย่าให้มีครั้งที่สาม
มี
อืมโคตรแม่ง
มีอะไร
ไม่ได้ยินอะไรเลยเฮ้ย โอ้ย
ว้าว
แล้วว่ะ
อ่ะเซลน้องไป
เฮ้ย กูเป็นตากล้อง กูอยู่หลังสุด
<laughs>
กลับกันดีกว่า
เอ้าเฮ้ย
<laughs>
วิญญาณทั้งหลายทั้งปวง
เสียงโคตร เสียงโคตรกล้อง
พวกมึง หมอผีมาแล้ว
เฮ้ยไฟฉายใช้ประหยัดนะเว้ย
ใช้อย่างประยุทธ์ประยุทธ์นะเว้ย
ผมไม่ได้ใช้หรอก
อืม อืมก็บอกให้เขาใช้ประหยัด
มึงอะ
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ตัวอะไรอะ
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก นิ่งไว้นิ่งไว้ มันไม่ทำอะไรเรา
เออ มึงลองเหยียบ ไอ้ปุ่มแดงๆคืออะไรวะ สงสัยวะ
ใช่น้อง
ฮะ
สงสัยปุ่มแดงๆอะน้อง
ตามตามตาม
ปุ่มแดงๆคือปุ่มอะไรอะ
มันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร นิ่งไว้นิ่งไว้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
โดนลากไปแดกกันบน
เฮ้ยใครใครโดน ไหนวะ
โดนลากไปแดกกันบนอยู่บนเพดานช่วยด้วย
เอ้าเราไปทำเหี้ยอะไรข้างบนล่ะเอาของป้าเอาของป้าเซฟเอาของป้า
ปลาปลาใส่มัน
ไหนอะ
ไม่มีของไม่มีอะไรเลย
นี่ไงนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เก็บมาก่อน
เฮีย
นี่แน่ อ้าว เซฟ
ปล่อยกู
ฮะ
มันไม่ลงอ่ะ
ปล่อยกู
อื้อ พยายามปาแล้ว
ใครโยนอะไรลงมาเยอะแยะวะ
ไม่กู
มันดูเยอะไปหมดเลยเว้ย
มันไม่ลงอ่ะกูปาแล้วอ่ะเอา
เฮ้ยจะตายแล้ว
อยู่ไหนเซล
ไอเซลมันโดนห้อยอยู่ไงมึงไม่เห็นหรอ
อ๋อ
เซลอย่าเพิ่งตายนะเซลตายยัง อ้าว เซล
เงียบแบบนี้
เซล
เซลไม่นะ
เซล
เซล ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้องเบา
เหลือกันสองคนแล้วครับท่านผู้ชม
ไปงั้นเรารีบไปดีกว่าอุ้ย เอ้ยน้องเบาน้องเบาหอยทากหอยทากเต็มเลยหอยทาก
สองตัวเลย
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันไปไหนเลยสัตว์เลย
จะวิ่งไหวยังวะ
เฮ้ยหอยทากอะไรทำไมมันไวไวเฮ้ยไวจังวะ แกเอซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยมันไหนอยู่นี่
เฮ้ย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  แล้วไงเป็นไง ไปไปไปเลย เฮ้ยเก็บเก็บเก็บภาพเก็บภาพเฮ้ยแบตกล้องยังเหลือตั้งเยอะฟิล์มกล้องเหลือเยอะ
ไปหมดยัง เออ ใช่เหรอ
เออ ฟิล์มกล้องเหลือเยอะเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อน
ปุ่มอะไรอ่ะได้ลองกดปุ่มกันยังอ่ะ
เอ๊ะมึงจะลองไหมล่ะ มึงเอาไว้
อยากลองอยู่
เอาไว้เล่าเลยอ่ะมา
ไม่ไม่มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
เออกดเลย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครจะอยู่ก็อยู่เลยกูไป ไก่ปูไก่ปู
กูไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยหลอดเหนื่อยเหนื่อย
กูเสียงรถใครวะ
เหนื่อย เหนื่อย น้องเบาพี่เบาเหนื่อย
อยู่ไหนกันเนี่ย
มันทางตันปะนี่รีบหายแล้ว
ชีพายแล้ว
ทางตัน
ตามตันที่ปายแล้ว
เอ้ยมันให้มามามาสักประตูหนึ่งเราไปอีกประตู เฮ้ยมันอยู่นู่นสองตัวเลย เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
เออมันเดินเออว่ะเออว่ะ โอ้ยโดนดึงมี่ Help me please
พยายามอยู่ พยายามช่วยอยู่
เอ้ยไม่ได้การแล้วเองไปยานเลยจริงๆไปเลยไปยานดีกว่า
โอเค โอเคโอเคไปก็ได้ทิ้งแม่งไว้นี่แหละกูไปละกูไปละ กูไม่ลังเล เสียงอะไรวะ อุ้ยเหี้ยเสียงอะไร เสียงอะไรอะ ไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วสับคัดเอาขึ้น กูไปแล้ว กูไปแล้วไป ฮ่า ไอ้เหี้ยไปสามกับ <laughs> ไปไปสามกับหนึ่งอ่ะ เอาไป ฮ่าฮ่า เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ไปไหนกันมา
อยากแจกพูดอีกเหรอ
ไปไหนกันมา เราทุกเราไปถ่ายหลักฐานมาทั้งหมดแล้วล่ะ มาเลยเรามาดูคลิปกันดีกว่า
โอ้แม่งเอาไฟฉายตีหัวมันแม่งไม่หลุดเลย
<laughs>
มันไม่ทำอะไรเรา
เออมึงลองเหยียบไอ้ปุ่มแดงๆคืออะไรวะสงสัยวะ
แชร์กันออกไป
ไปแล้วน้อง
ฮะ
สงสัยปุ่มแดงๆอะน้องแชร์แชร์กันออกไปสัตว์ศูนย์
ตามตามตามไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร นิ่งไว้นิ่งไว้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยเสียงอะไรวะ
หอยทากหอยทากเต็มเลยหอยทาก
จะวิ่งไวยังวะ
แกเอซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยบันไดอยู่นี่
เก็บภาพเก็บภาพ
ได้ลองกดปุ่มกันยังอ่ะ
เอ๊ะมึงจะลองไหมล่ะ เอะฮะ
ไม่ไม่มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
เออกดเลย
เอ้าเฮ้ย
ว่ายอดวิวไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ
เฮ้ยไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงโคตรดังเลยอ่ะ
อะไรวะนะ
กูเจออะไรไม่รู้เสียงมันดังมากเลยอ่ะ ไม่เอาไม่ save คลิปไปดีกว่า อันนี้เราไปอีกวันได้ยังวะเราต้องทำไงนะไปนอนปะ
นอนต้องนอนก่อนก่อน
โอเค sleeping
อุ้ยกระตกตกใจ
sleeping
เฮ้ย
อ๋อใครซื้อไฟฉายอ๋อมึงเหรอ
ยี่สิบบาท ไหนวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยหัวแทบแตก
สวัสดีชาวโซเชียลแกรมนะครับ
อันแน่
<laughs>
<laughs> กูเห็นนะ ตังค์หมดแล้วอ่ะ
เอามาทำไมนี่อันนี้
ตังตังค์หมดแล้วอ่ะ
อันนี้มันช่วยอะไร
มันช่วยอะไรวะเซฟ
แล้วพี่รู้ป่ะเนี่ยว่าตังค์มาใช้ร่วมกัน
มันคือเอฟเฟกต์เอาไว้เสริมสร้างแรงบันดาลไอเสียงในคลิป โย
ตังค์มาใช้ร่วมกันนะเว้ย
อะ จริงจังปะนี่
จริง
กูซื้อทั้งหมดเลย เออ ไปครับใครเป็นนักข่าวเอ้ยไอเซลต้องเป็นนักข่าวแล้วไอเซฟไอเซฟมึงมีกล้องกูมีไมค์
ได้
ไอเซลเป็นนักข่าวเลยมึงมานี่เซลมาเปิดรายการก่อน
แข่งกันออกไป อ่ะ
เปิดรายการก่อน
เอาแล้ว
แล้วครับพูดครับ
เร็วแบบมันกินด้วย
อ๋อ เอาสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการคนอวดหมีนะครับ
วันนี้
วันนี้เราจะมาอยู่ที่เรือสำราญร้าง
คัด
มันคัดแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
มันคัดไปแล้ว
แบตเหลือแบตเหลือเจ็ดสิบแล้วไอ้เวน กว่าจะพูด มันไปก้อนไข่เลยเว้ย
แข่งกันออกไป
ยังยัง
อ่ะยังไม่ไป
ยังไม่หยุดอีก พอได้แล้ว
อ๋อไม่ทดสอบเสียงไงมีเสียงอะไรบ้าง
<laughs>
อะไรน้องไม่มีอะไรเลย
ซ้อมซ้อมซ้อม
อ๋อซ้อมซ้อม
มีแสงสว่างที่อะไรวะ
ว้าว
นักข่าวมาเอง
<laughs>
มันทำอะไรล่นวะ เปิดเล่นมันมานะเว้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเล่นไม่มีหรอก
ไม่มีเหี้ยเลยละยืนตัวยังสูงเลยสัตว์
ตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยยังสูงเลยเอา
ตรงไหน
เอ้า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ เอาไม่เห็นเหรอ
ก็แค่เครื่องแบบเครื่องปั่น ไอสัตว์เลยบอดโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คน
เสียงอะไรอ่ะ
ควาย เฮ้ยควายโง่ไอ้มันมา เฮียไปแล้วมันมาแล้วเฮียมันมาแล้วไอ้สัตว์มึงรีบไปเลย
Run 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 run
เฮ้ยมันวิ่งตามไอ้เหี้ยมันวิ่งตาม
เฮ้ยมันไม่มา
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันไม่มามันไม่มา
อ้าว
แชร์กันออกไปแชร์กันออกไป
เฮ้ยอย่าใจเย็น
ไอ้ผีร้าย วันนี้กูจะปราบมึง วันนี้ก็กดจังเลย
ไม่ทดสอบอยู่ไง
เฮ้ย ตกใจ
เฮ้ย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 เตรียมตัววิ่ง
อะไรนะเซฟเซฟว่าไงนะ
วิ่งไงสัตว์วิ่งดิวิ่งดิมันมา ปิดดิปิด
ตัวอะไรอะตัวอะไรเฮ้ยดูไม่ทันดูไหมตัวอะไรอะ
มึงดูหาพ่อเปิดหาพ่อ
เฮ้ยไม่เฮ้ยปิดหาแม่งเปิด
เร็ว ก็มันหมดแล้วทานนะ
อ๋อ โอเคไป
ยอดวิวพุ่งกระจายแน่นอน
<laughs> กระจายแน่มึงกระจายเลย
แชร์กันออกไปเราตัดอสูร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอพอใจเย็น
ทำไงอ่ะ
เอา
เอากล้องใส่มาในนี้
กล้องกล้องเผลอกดทิ้งอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้โลกก็เลยรีบกดไปหน่อย
โอ้
<laughs>
พอไอ้เหี้ยเลิก
เอ้ยยังไม่จบอีก พอแล้ว
อ๋อเออไม่หาเสียงแบบเวลาเจอผีก่อน นี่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 อันนี้นี่
เฮ้ยมันนานจังวะ
คลิปนานไงคลิปนาน โอ้ยโทษที
โอ้โห
ไอเซลทีเล็กว่ะ
เฮ้ยมันตามมาอย่างเงี้ย
ตัวเบลอ
เฮ้ยมัน
พี่นานจริงนะเว้ย
เอ้ยทำไมมันนานจังวะมันนานแปลกๆอ้าว
เออ อ้าว
อ้าว แม่งให้ตังค่าชดเชยมาร้อยหนึ่ง
แล้วทำไมเป็นเงี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เซฟมึงอะทำกล้องร่วง
ไม่ได้ทำกล้องร่วงนะ
เออ ไปนอนดีกว่า
ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ
เอ้ยแต่ยอดวิวเราขึ้นมาพันหนึ่งเด้มันให้ตังค์ร้อยหนึ่งแล้วก็ยอดวิวพันหนึ่งเด้
โอ้จบแล้วอดโด
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกวัน
จบละ
ยังเหลืออีกวันเว้ย เหี้ยแม่ง อ่ามึงก็กลัวกันไปได้มันจะมีอะไรวะ ฮะ มึงกลัวกันทำไม มึงบ้าไปแล้ว เหี้ย
เออทำเป็นกลัว
เกม เกมไม่ได้มีอะไรเลยมึงบ้า เกมมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยไอ้เหี้ยเกมเนี้ยมันเป็นแค่แค่เกมตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก
ซ้ายซ้ายมี
อะไร
บอกซ้ายหันขวาเจ๊
มึงจินตนาการไปเองมั่วซั่วตัวเหลง เนี่ยเซฟมันจะไม่มีอะไรมึงดูซิเนี่ย เห็นไหม มันแค่สถานที่ธรรมดาธรรมดาที่หนึ่งอะ
เออ ที่เรามาเริ่มมาลึกไปแล้วนะ
อะไรนี่
เรามาลึกครับมาครับทุกคน
แต่มันไม่มีอะไรเลย
ดูลาดเราให้ไง
ลงล่างดิรออะไรอ่ะ
ขึ้นบนทำไม
เนี่ยเซฟ เซฟ มึงรู้ว่าเกมเนี้ยจริงๆมันเป็นเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งเว้ยมันไม่ได้มีอะไรเลย
หืม อ่าจริง สัตว์ เฮียมึงวิ่งไม่บอกเลยเฮียมึงวิ่งไม่รอกูเลยสัตว์
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้กูวิ่งก่อนกูได้ยินเสียง
ไม่มี
อ้าวใครส่งข้อความมา
แม่ปะ จริงๆอ่ะกูแกล้งพวกมึงไปงั้นแหละมัน
โอ้ เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาจากไหนวะเหี้ยมาจากไหนวะมาจากไหนวะ อ้าว <laughs> อุ้ย
โอ้ย
เหี้ย เหี้ย
ไอ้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 มึงอย่าพองเลยไอ้ควายมาดีเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อยู่
กูเห็นอะไรแวบๆกูเห็นอะไรแวบๆ
อยู่ก็โผล่มา เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เห็นอะไรวะ
เกือบตาย
ไอ้พวกทรยศ
อ่ะไม่มีอะไรคิดมาก
เอาไปไปหายเราอะ
พวกมึงกลัวอะไรวะ เนี่ยมันก็แค่ผีกระจอกกระจอกโง่ๆตัวนึง
ไม่ใช่แม่งอยู่หลังยาน
เอ้ยทำไมมันมีเสียงมันยังอยู่วะ เอ้าไอ้เหี้ยรักกูกันจัดเลยสัสมึงลงมาสิไอ้เหี้ย มาครับพี่ป๋องครับที่นี่ที่ไหนครับพี่ป๋อง พี่ป๋องครับที่นี่ที่ไหนครับ
รายการปลากระป๋อง
อย่าบอกเลยว่า
อะไรแวบๆกูเห็นอะไรแวบๆเอ้ยใครก็ได้เอาเอาไอ้นี่ไปดิ
อ่ะ ก็ว่าเลย เฮ้ย
อะไรแวบๆ
โดนจัมป์สแกร์เมื่อกี้
ใครโดนจับสแกร์
อยู่กูมา เดี๋ยวตกใจอยู่แม่งก็พุ่งมา
เอ้ย ใครเลย ว่าเราเมื่อกี้เพราะ
ไม่เสียงกบในเกมอ่ะ
อ๋อ อะไรแล้วมึงจะมาอัดทำเหี้ยเลยน่ะ ทิ้งไปดิ เออ
เนี่ย
โอ๊ย อุ้ย
อุ้ยอันนี้ทีนี้เร็วเออ เออแสดงว่ากี่บาท เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้
อ๋อจะเอาไปแอบซะก็หน่อย
พอกันเลย
ครับทุกคนแล้วเราไปเจอกันที่
<laughs>
เฮ้ยมาบังบัง
สถานที่จริงเลยนะครับ
โอ้มึงอัดทุกอย่าง เออสวัสดีครับสมาชิก มึงบ้าไปแล้ว
เออทำเป็นกลัว
เนี่ย เกมเกมไม่ได้มีอะไรเลยมึงบ้า
นี่จำไว้นะ
ซัวตัวเหลง เห็นไหม มันแค่สถานที่ธรรมดาธรรมดาที่หนึ่งอะอะไรเนี่ย
มามาเลยครับมาครับทุกคน
แต่มันไม่มี <laughs> เนี่ยเซฟ เซฟ
หืมหืม
มันไม่ได้มีอะไรเลย
วิ่งไม่ออกเลยสัตว์
<laughs> คือได้ยินเสียงแล้ว
โอ้ยโอ้ยกู
อยู่ชอบเจ้าโดนดึงวิ่งหนีเขาหมดเลยตัด
หายเกลี้ยงอ่ะ เฮีย วิ่งเฮีย
ไอ้หลอ
ไอ้เหี้ย
กูตาย
พวกมึงกลัวอะไรวะ เฮียมันก็แค่ผีกระจอกกระจอกโง่เราต้องให้ได้หกร้อยวิวนะเว้ยวะ
ตัวนึง ทำไมเป็นผีเลยวะ
เชียร์ไม่ได้ว่ะไอ้สัส
เอ้าไอ้เหี้ยรักกูเหมือนจัดเลย มึงลงมาสิไอ้เหี้ย
รายการปลากระป๋อง
พี่ป๋องครับที่นี่ที่ไหนครับ ไอเซฟมันไม่ถึง ขาดแค่
แล้วผีที่กูไหม
ร้อยเดียวไอ้เหี้ย
กูไม่เจอผีอะไรเลยแต่กูเป็นคนโดนทุกอย่าง
<laughs> นี่คลิปไม่มีผีเลยแต่ตากล้องคนโดน <laughs> แต่ไม่มีผี ไอ้เหี้ย
ก็ทูเบส
เหี้ย เราต้องเอาใหม่ว่ะ อีกสักด่านแล้วกันปะ นอน แม่งเอ้ยเฟล เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Hippoo Gaming ด้วยครับเนื่องจากคลิปยาวแล้วนะครับผมถ้าใครอยากรับชมต่อเนี่ยรอ อี พี หน้าเลยนะครับแล้วเจอกันวันพุธครับบ๊ายบาย เจอกันเด้อ